รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน นี่คือรายการเพลินทุกจุดที่สุดสยาม รายการที่เราจะขออาสาเป็นตัวแทนของคุณผู้ชม เดินทางมาเรียนรู้เรื่องราวของจังหวัดชายแดนใต้ โดยวันนี้เรามาที่อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีครับ เพื่อที่จะมาดูว่าที่นี่เขากินเขาอยู่และเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันยังไงครับ
เมื่อเสียงฮาซานดังขึ้น ผู้คนจำนวนมากทยอยมารวมกันที่มัสยิด เพื่อละหมาดตามวิถีปฏิบัติของมุสลิม มัสยิดตาอาอุนเป็นมัสยิดขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในอำเภอยะหริ่ง แต่ถ้าจะนับมัสยิดน้อยใหญ่ทั้งหมดในอำเภอนี้ก็มีอยู่เป็นร้อยแห่งเลยทีเดียวครับ ประมาณ95%ของคนที่นี่เป็นคนไทยมุสลิม ส่วนที่เหลือเป็นคนไทยพุทธและอื่นๆครับ ดังนั้นภาพรวมวิถีชีวิตของคนที่นี่จึงเป็นไปตามแบบและวิถีปฏิบัติของศาสนาอิสลาม แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นปัญหาหรือข้อจำกัดที่จะทำให้คนเชื้อชาติศาสนาอื่นๆเดินทางเข้ามาที่นี่ เพราะความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติในอำเภอยะหริ่ง ก็ดึงดูดให้ผู้คนที่อยู่ต่างถิ่นอยากเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ด้วยตนเอง ตัวอำเภอยะหริ่งไม่ได้ใหญ่มากนัก แต่ก็ดูมีชีวิตชีวาจากกิจกรรมทั่วไปของผู้คนในพื้นที่ ก่อนการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 วังยะหริ่งเคยเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยม เพราะเดินทางมาง่าย มีสถาปัตยกรรมพิเศษที่ผสมผสานเรือนไทยมุสลิมกับบ้านแบบยุโรป ยิ่งไปกว่านั้น ที่นี่ยังเป็นสถานที่ที่เก็บเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อความรู้สึกของลูกหลานมาลายูปัตตานี ชุมชนท่องเที่ยวบางปูก็เงียบเหงามาประมาณ 2 ปีแล้วเช่นกัน แต่ธรรมชาติสวยๆของที่นี่ก็ยังคงอยู่ และพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวที่สนใจเดินทางมาสัมผัสความงามของธรรมชาติป่าชายเลน โดยจุดดึงดูดที่สุดก็คืออุโมงค์โกงกาง ซึ่งจะต้องนั่งเรือลัดเลาะเข้าไปตามแนวแม่น้ำสายเล็กๆ ที่อยู่ในป่าชายเลน ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ยังคงเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวประมงพื้นบ้าน และเป็นที่อยู่อาศัยของฝูงนกอีกหลายชนิด ช่วงที่ผ่านมากิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนได้สร้างงานสร้างรายได้และสร้างความสามัคคีให้กับคนในชุมชน
วิถีชีวิตของคนที่นี่คือประมงแล้วก็ค้าขายบ้าง แล้วก็รับจ้างบ้าง ตรงนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านชาวประมงท่าเรือตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่าเอาสัตว์น้ำเนี่ยที่จับได้ก็ไปส่งที่ตัวเมือง
ที่จริงอ่ะแถวนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีสักอย่างนะคือใช้ท่าเรือของธรรมชาติอ่ะ
ครับ
เราเข้ามาก็นั่งเรือเมื่อก่อนมีสองลำเองของชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยพอการท่องเที่ยวขยับโตขึ้น ก็มีหน่วยงานมาช่วย แล้วก็หลังจากนั้นมันมีนักท่องเที่ยวมาเพิ่มมากขึ้น ชาวบ้านก็ซื้อเรือนี่คือรายได้ของชาวบ้าน
ครับ มีนักท่องเที่ยวจากไกลๆเข้ามาไหมครับ
ต่างประเทศก็มีรู้สึกว่า20กว่าประเทศมาค่ะ
โอ้มาเที่ยวที่นี่เหรอครับ
มาเที่ยวที่นี่ค่ะ
โควิดมากระทบเยอะไหมครับท่องเที่ยวชุมชน
ทบเยอะค่ะเมื่อก่อนนะคือ3จังหวัดภาคใต้นี่เขามุ่งมาที่นี่ วันวันหนึ่งก็300คน
ผมว่าช่วงนี้ครับพอนักท่องเที่ยวหันมาท่องเที่ยวในประเทศกันเยอะนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่คนจะกลับมาที่นี่ก็มีสูงนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าภาพที่เขาเห็นในอินเทอร์เน็ตอะที่นี่สวยมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมอะไรต่างๆมันก็ดูดึงดูดทีเดียว เพียงแต่ว่าชื่อของสถานที่ที่มันยังอยู่ในจังหวัดปัตตานีเนี่ย มันก็สร้างความกังวลให้บางคนพอสมควร
คนก็ยังติดใจว่า สวยจริงแต่ว่ามันติดค้างที่ว่าปัตตานีจะกล้ามาไหมข่าวนั้นมันรุนแรงแต่เราคนในพื้นที่เรารับรู้ว่า มันไม่ใช่ขนาดนั้น
ถ้าดูจากแผนที่แล้วก็จะเห็นว่าอำเภอยะหริ่งมีภูมิประเทศที่โดดเด่นหลายด้าน คือมีทั้งผืนป่าแม่น้ำและหาดทราย ดังนั้นหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอยะหริ่ง จึงมักจะถูกหยิบยกไปนำเสนอในภาพการท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานี ตัวอย่างเช่น ชุมชนท่องเที่ยวป่าชายเลน แหลมตาชี และหาดตะโละกะโป
ที่นี่คือหาดตะลกกะโปครับ ดูภายนอกอาจจะไม่ใช่หาดที่ขาวสะอาดและสวยงามที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็น แต่เชื่อเถอะครับว่านี่คือหาดที่มีสีสันและก็สนุกสนาน และก็มีชีวิตชีวาที่สุดในยะหริ่งครับ
ก่อนหน้านี้หาดตะโละกะโปเป็นหาดทรายละเอียดเป็นผืนกว้าง และมีความยาวหลายกิโลเมตร มีต้นสนและมะพร้าวเป็นแนวกันลม แต่หลายปีที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงจากธรรมชาติและสิ่งปลูกสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นทำให้หาดทรายถูกกัดเซาะไปมาก แต่ที่นี่ก็ไม่ได้รับความนิยมน้อยลงเลย ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะหลายคนมีความผูกพันและคุ้นชินกับสถานที่แห่งนี้ ประกอบกับการเดินทางมาถึงได้ง่าย สินค้าและบริการสำหรับนักท่องเที่ยวก็มีราคาประหยัด แม้อาหารการกินจะไม่ได้หลากหลายมากนัก แต่ก็มีจำนวนร้านค้าให้เลือกซื้ออยู่มาก อีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดความสนใจเราได้มาก ก็คือร้านค้าขายเสื้อผ้ามือสอง ที่มีอยู่จำนวนมาก ไม่แพ้จำนวนร้านค้าขายอาหารเลยทีเดียวครับ
ภาพหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชายแดนใต้เลยนะครับ เวลาเราขับรถไปข้างทางตามตลาดนัด หรือว่าตามร้านค้านะครับ จะเห็นร้านค้าขายเสื้อผ้ามือสองเต็มไปหมดเลยครับ ทุกอำเภอทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้ รวมถึงที่หาดแห่งนี้ด้วยนะครับ คราวนี้เราก็สงสัยว่าทำไมคนในวัยรุ่นในแถบนี้ถึงได้ฮิตเสื้อผ้ามือสองกันนัก
เริ่มตั้งแต่จุดสนใจของคนบางคนนะครับพี่ พวกดาราดังๆเขาใส่กัน บางคน จากเสื้อที่ว่าแบบขาดอะไรประมาณเนี้ยกลายเป็นหมื่นกลายเป็นแสนอ่ะ
อ๋อ งั้นแปลว่าผมอาจจะมีข้อมูลไม่ครบใช่ไหมครับ เพราะว่า
ก็
ผมเข้าใจว่าเสื้อผ้ามือสองคือแบบราคาถูก 10 บาท 20 บาท
จุดนั้นก็ใช่อยู่เหมือนกันคือราคามันถูกคือเรื่องตั้งแต่ยะหริ่งนี่ยันไปถึง จตุจักรญี่ปุ่นมาคัดจตุจักรก็ไปขายบ้านเขา
อ๋อ ยะหริ่งคือต้นกำเนิดเลย แล้วเข้ามาทางไหนครับ
ก็เข้ามาทาง มาเลโกลก ก็จะมีในทุนบ้านเราไปรับต่อ ก็จะมีคนเหมือนกับผมอะไรประมาณเนี้ยซื้อไปซื้อกับเท่าแก่อีกทีก้อนสองก้อนก็มาแบ่งขายกันคือกระสอบเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจะมีอะไร คือต้องวัดดวงเอาว่าไอ้กระสอบก้อนเนี้ยมันจะมีตัวอะไรมั่ง
มันคือการ ลงทุนวัดดวง
ก็เหมือนคนที่ออก ทะเลอ่ะพี่เอาหวนเอาแหออกทะเลไปโดยที่ไม่รู้ว่ามีอะไร พอเราลงแหเข้าไปในทะเลปุ๊บเรายกมาก็จะได้ปูจะได้ปลาโชคดีหน่อยก็จะได้เป็นไอ้กุ้งอะไรนะ
Lobster
lobster
แปลว่าธุรกิจ ผ้ากระสอบ
ครับ
ที่เรียกผ้ากระสอบเพราะว่าเวลามันมาจากต้นทางเขาใส่กระสอบมาถูก
ก็ใช่ครับ
ธุรกิจผ้ากระสอบเราไม่ได้คาดหวังจะการได้กำไรต่อตัวตัว10 บาท 20 บาท คือเสื้อผ้าแบบ 10 บาท
มาลงขาย
20 บาทอันนั้นก็คือว่าขายออกไปถูกๆแหละให้มันคุ้มทุนค่าเหมากระสอบมา
ก็ใช่ครับ
แล้วที่เหลือส่วนที่ได้เสื้อผ้าตัวเด็ดๆอันนั้นคือ
อันนั้นคือกำไรของเรา
เมื่อกี้ผมเดินรอบผ่านเนี่ยตัวละ10 บาท 20 บาทผมเห็นเต็มไปหมดเลย
ครับ
คราวนี้อยากเห็นตัวที่เราเรียกว่าหัวตัวเด็ดๆในร้านนี่มีตัวอย่างให้ดูไหมฮะตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่10
หัวเด็ดๆ
บาท 20 บาทอ่ะตัวนี้
ใช่ ตัวนี้อ่ะตัวนี้หมื่นกว่านะพี่บิ๊กอีตัวนี้
หมื่นกว่า
แล้วก็ตัวนี้พี่
ครับ
เอโร่ ที่เขาเล่นกัน25,000
25,000
ครับ
ถ้าเราเก็บนานๆมันจะขาดคือถ้าเราเก็บไว้พับไว้นานๆบางทีเราออกมาเหมือนผ้าขี้ริ้วอ่ะมันจะขาดเลยอ่ะ คือจะต้องใส่อ่ะ
โอ้ยอย่างนี้คนขายก็ต้องแบบมันหาความรู้เกี่ยวกับเสื้อผ้า
ก็ใช่ครับ
แบบว่าโอ้ทนุถนอมยิ่งกว่าเมียเลย จริงบางตัวไอ้นี้
<laughs>
อย่าให้เมียซักเลยตัวนี้จริงๆ
แทบจะไม่รู้กันเลยนะครับว่ายะหริ่งคือต้นกำเนิดของเสื้อผ้ากระสอบ
ยุคตั้งแต่พ่อตั้งแต่ปู่ที่ขายอยู่ที่สนามหลวง แล้วก็รัฐบาลให้ย้ายไปที่สวนจตุจักร แล้วก็จากจตุจักรเดี๋ยวนี้จนเติบโตมาจนเป็นบางคนไลฟ์สดบางคนไม่มีร้านก็ได้
ต้องมีเงินเท่าไหร่ครับถึงจะได้เป็นเจ้าของคู่นี้
ก็คู่นี้ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทโอ้น่าสนใจอันนี้คือแบบ Amazing ยะหริ่งมากเลยคือไม่ค่อยมีคนรู้เลยอ่ะ
ก็มันเป็นมนต์เสน่ห์ของผ้ากระสอบอ่ะพี่คือแล้วก็เฉพาะเดี๋ยวนี้มันพอมีดาราใส่ขาด ใส่พวก เสื้อนู่เสื้อนี่คือราคามันจะกระโดดอ่ะ พอดาราดังๆใส่ราคามันก็จะกระโดด
ชาวบ้านอย่างเราก็ได้ผลดีไปด้วยเลย
ชาวบ้านอย่างเราก็ได้ผลดีไปด้วยจากที่เป็นผ้าขี้ริ้วชิดหม้อจนมาเป็นราคาเป็นแสนเป็นหมื่นอ่ะพี่
โอเคครับดีครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นหมื่นเป็นแสน
แม้ว่าเรื่องนี้จะไม่ได้ถูกระบุให้เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดชายแดนใต้ แต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ที่น่าเรียนรู้และทำความเข้าใจใช่ไหมล่ะครับ และก็ไม่ใช่แค่เรื่องเสื้อผ้าเท่านั้นนะครับ การเลี้ยงนกก็ถือเป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งนกที่นิยมมากก็คือนกเขาชวาครับ ซึ่งนกเขาชวาของอำเภอยะหริ่งก็สร้างชื่อเสียงจากชัยชนะอยู่หลายครั้งด้วยกัน จนปัจจุบันก็ได้สร้างอาชีพและสร้างรายได้ไม่น้อยให้กับคนในพื้นที่
สมัยก่อนก็จะเป็นพวกนกเขาตามที่เขาจำมาจากป่า
ครับ
แต่พอตอนหลังๆเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมา ย้อนไปสักประมาณ 30-40 ปีมาแล้วล่ะ ถึงขนาดว่ามีการทำหนังสือเกี่ยวกับ คุณลักษณะเด่นของนกเขาในสมัยนั้น เมื่อก่อนจะเป็นพวกเรื่องน้ำเสียงเป็นหลัก พอตอนหลังๆสมัยใหม่เนี่ยก็จะมีเรื่องเพลงจังหวะ เข้ามาเกี่ยวด้วย
อ๋อ ครับ
เป็นส่วนหนึ่งของสังคมในแหลมมาลายูนี่แหละ สมัยเจ้าเมืองปัตตานีสมัยนั้นเนี่ยเขายังมีกรงนะ
ครับ
กรงที่ทำด้วยทองอ่ะ เป็นกรงนกเขาโดยเฉพาะเลย คนที่เลี้ยงนกเขาในสมัยนั้นเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นคนชั้นสูงหน่อยนึง เป็นการผ่อนคลาย เป็นการ เหมือน เป็นประเพณีอย่างหนึ่งนะครับ
อ๋อ
ในสมัยนั้น แต่ทุกวันนี้ก็จะมีระบบเชิงธุรกิจเข้ามา มีการ ทำพวกกรงขาย มีอาหารนก
ครับ
คือรายได้มันก็จะมีรายได้ขึ้นมา บางฟาร์มก็จะเพาะนกขาย ตลาดหลักก็จะเป็น อินโดนีเซีย มาเลเซีย และก็สิงคโปร์
คราวนี้คนยุคสมัยใหม่มีทางเลือกมากมายเลย
ครับ
กิจกรรมการเลี้ยงนกเขาแข่งนกเขาเปลี่ยนไปไหมครับ
มันเหมือนว่ามันอยู่ในสายเลือดไปแล้วอะ
อ๋อ
คนใหม่ๆก็หันมาเล่นนกเขาเยอะ
ครับ
เมื่อก่อนมันก็จะมีฟาร์มแบบผมเนี่ย
ครับ
ไม่กี่ฟาร์ม ส่วนใหญ่คนที่เล่นนกเขาเขาจะซื้อจากฟาร์มต่างๆ
ครับ
แล้วก็ไปแข่ง
ครับ
พอตอนหลังๆเนี่ยเริ่มมีการซื้อเพื่อไปเพาะแล้วก็เอาไปแข่งแล้วก็ไปขาย ยิ่งทุกวันนี้มีระบบโซเชียลเข้ามา
ครับ
เด็กใหม่ๆที่เข้ามาเล่นนกเขาก็สามารถสร้างรายได้จากโซเชียลเนี่ยครับเป็นหลัก
ที่เขาขายกันนี่คือเขาขายนก อายุเท่าไหร่แล้วขายที่ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ต้นตระกูลของนก บางฟาร์มเนี่ยขายตั้งแต่ไข่ก็มี บางฟาร์มก็ขายในช่วงนกโตแล้ว
แพงสุดที่เคยขายได้คือขายตัวเท่าไหร่ครับ
ว่าเขาต้องการ ของผมขายไปแพงสุดก็ 400,000 บาทครับ
400,000 บาท
คือนกเขากับวิถีชีวิตของคนในแถบ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยรวมไปถึงสงขลาด้วยเนี่ย สตูล
ครับ
แถบมาลายูและกัน คือมันจะเป็นการสืบทอดมา รุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น แล้วก
อืม
็ เอกลักษณ์ในน้ำเสียงของมันเนี่ย มันรู้สึกว่ามีเสน่ห์
อีกหนึ่งวัฒนธรรมที่สื่อออกมาในรูปแบบการใช้ชีวิตของคนภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ นั่นก็คือการนั่งพูดคุยกันที่ร้านน้ำชา ซึ่งปัจจุบันนี้รูปลักษณ์ของร้านน้ำชาได้พัฒนาไปไกลมากจนอาจจะดูเหมือนคาเฟ่หรือร้านอาหารไปแล้วด้วยซ้ำแต่ความหมายของการเป็นสถานที่นัดพบพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและความคิดเห็นของผู้คนก็ยังคงอยู่
อันนี้คือความแปลกใจมากเลยครับว่า ร้านน้ำชา ในภาคใต้พัฒนามาเป็นรูปแบบแบบนี้สำหรับเรามันคือคาเฟ่มันคือร้านอาหารดีๆร้านหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยฮะว่า มันเปลี่ยนแปลงมันพัฒนามาถึงจุดนี้ได้ไงอ่ะ
ต้องเข้าใจก่อนร้านน้ำชา มันไม่ได้มีแค่ชาอย่างเดียวที่ต้มขายกัน มันมีหลายๆอย่าง กาแฟก็มีทุกอย่างมีเลยในร้านน้ำชาไม่ใช่มีแค่ชาอย่างเดียว มันแค่ชื่อร้านน้ำชา แต่เวลาเข้าไปข้างในอ่ะมันมีกาแฟโกปีมีหลายๆอย่างเลยอยู่ในนั้นอ่ะ แค่เขาเรียกติดกันว่าร้านน้ำชาร้านน้ำชา แต่ในร้าน
ร้านน้ำชาขายข้าวได้ไหม
ได้ มันคู่กันเลย ขายข้าวอาหารกินเล่นอะไรพวกเนี้ย
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่า คำว่าร้านน้ำชาคือฟังก์ชันของร้าน ต่อให้เป็นร้านกับข้าวร้านอาหารตามสั่งร้านอะไรแต่ว่าถ้ามันมีที่สำหรับคนนั่งคุยกัน
ใช่ใช่
เราจะเรียกว่ามุมนั้นว่าร้านน้ำชา
ร้านน้ำชาเลย บางคนก็บอกว่าไอ้ คนภาคใต้เนี่ยรู้เรื่องการบริหารปกครองอะไรพวกเนี้ย ส่วนมากผมว่ามาจากร้านน้ำชานะเพราะว่าเขาชอบไปรวมตัวกันที่ร้านน้ำชา
มันอยู่ในวัฒนธรรมของคน
คนสามจังหวัดเลยคนใต้เลย
เคยคิดหาคำตอบไหมว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร ทำไมคนไปนั่งกันที่ร้านน้ำชา
มันไม่มีที่อื่นนะที่สามารถรวมตัวกันได้ร้านน้ำชามันเป็นที่โปร่งเห็นอะไรได้ง่ายไง
รุ่นผู้ใหญ่มาไหมร้านแบบนี้
มา
มาโดยการ มาใช้ฟังก์ชันของการเป็นร้านน้ำชามานัดนั่งคุยนั่งเจอกันเหมือนเดิม
ใช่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 ได้บรรยากาศ อีกแบบหนึ่งจากร้านน้ำชาในชุมชนพอร้านน้ำชาในชุมชนส่วนมากเขาจะนั่งที่ เป็นบ้านที่เขาสร้างมาคือมีหลังคาอะไรมุงเรียบร้อยคือนี่คือที่โปร่งเลย โล่งๆ
เหมือนร้านแบบนี้มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนการพัฒนาของยะหริ่งเลยเนาะทำไมมันถูกพัฒนาขึ้นมาแบบนี้
เทคโนโลยีโลกด้วยสมัยใหม่ คือเขาพัฒนากันหมดไงเราก็ จะตามเขาให้ทันไง
ที่ร้านน้ำชาแห่งนี้นอกจากเราจะได้เห็นรูปแบบของร้านน้ำชาที่เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของคนในจังหวัดชายแดนใต้แล้วเรายังได้เรียนรู้และทำความเข้าใจวิธีคิดของคนไทยมุสลิมที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่ปรับตัวเข้ากับการพัฒนาตามยุคสมัย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังให้คุณค่ากับประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามในท้องถิ่น เด็กมุสลิมรุ่นใหม่กล้าที่จะทำอะไรมากขึ้น
ใช่มันมีเวที หลายๆเวทีเปิดโอกาสให้สร้างให้ทำมีโอกาสได้โชว์ศักยภาพของตัวเองด้วย
วัยรุ่นสมัยใหม่หันมาเป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจกันเยอะไหมฮะ
เยอะเยอะเหมือนกันนะ ข้อมูลความรู้ความสามารถของวัยรุ่นสมัยนี้ มันสามารถเข้าถึงข้อมูลและสามารถปฏิบัติทำได้เลยมันไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยนี้เด็กคนหนึ่งอยากเปิดร้านกาแฟปุ๊บ
อืม
มีมอเตอร์ไซค์ใส่น้ำมันรถปุ๊บไปเลยหาข้อมูลเลย
อืม
ไปหาเพื่อนที่รู้มีความรู้เรื่องพวกนี้สามารถทำได้เลยผมว่ามีส่วนเยอะ
อ่า คนภายนอกที่รับสื่อเขาก็จะรู้สึกว่า นี่ยังเป็นพื้นที่ที่มันไม่ปลอดภัย
อืม
จะอาจจะจินตนาการภาพต่อไปว่าคนคงไม่ได้มีพื้นที่ของความสุนทรีแบบเนี้ย
ก็มีส่วนนะพี่แต่ไม่ค่อยมีคนที่จะเล่าให้ฟังไง
อือฮึ
เลยตอนนี้คนในพื้นที่ สามารถเล่าอะไรได้เยอะเพราะว่ามีโซเชียลที่สามารถ
ครับ
ทำรายการบอกเล่าให้คนข้างนอกได้ฟังอีกเยอะเลย
เหมือนว่าตอนนี้คนที่เป็นเจ้าบ้านน่ะมีช่องทางในการบอกส่งข้อความ
บอกเล่า อืม
ด้วยตัวเองเลยไม่ต้องบอกเล่าผ่านสายตาของคนอื่นเนาะ
ใช่ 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 คือคนที่นี่เขา มีรากเหง้าเป็นของตัวเองครับพี่มันเป็นคนมาลายูมาตั้งแต่ดั้งเดิม
เป็นที่ที่มีวัฒนธรรมเฉพาะของตัวเอง
ใช่ครับผม
อ่า แล้วอย่างนี้เราอยากให้คนที่อยู่นอกพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เขามองเรายังไงอะครับ
ผมไม่ได้อยากให้เขามองเรายังไงผมอยากให้เขาสัมผัสมากกว่า
อืม
ไม่อยากให้มองแค่อย่างเดียวผมอยากให้เข้ามาสัมผัสให้มากกว่านี้
อืมอย่าด่วนสรุป
ใช่ครับผมอย่าด่วนสรุป
ถึงตอนนี้เราเชื่อว่าหลายคนที่กำลังชมอยู่อาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้มีโอกาสรับรู้และทำความเข้าใจวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้สักเท่าไหร่นัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ที่มีกิจการที่หลากหลายมากขึ้น มีการสร้างสรรค์สินค้าและบริการให้สอดคล้องกับการพัฒนาซึ่งเราเชื่อว่าคนรุ่นนี้จะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจและสร้างการพัฒนาทางสังคมให้กับชุมชน ภายใต้การดำเนินไปของวิถีไทยมุสลิมซึ่งเป็นคนหมู่มากในยะหริ่งแต่ก็ยังมีชุมชนเล็กๆที่เป็นชาวไทยพุทธ ในทุกเช้าพุทธศาสนิกชน10 กว่าคนจะมาร่วมกันทำบุญใส่บาตรที่วัดบูรพารามเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตทำให้พระสงฆ์ไม่ได้ออกไปบิณฑบาตนอกวัด
จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีก่อนปี 47 เนี่ย
ครับ
ชาวพุทธใน3จังหวัดนี้ประมาณ 300,000 กว่านะ
ครับ
300,000 กว่า ตอนนี้ผ่านไป 17-18 ปีเหลือไม่ถึงแสน เราพยายามปรับเช่นการบิณฑบาตเมื่อตอนเช้าเนี่ย ก็ต้องทำอย่างนั้นทุกวัดต้องทำอย่างนั้นพระหลายรูปก็จะชินแล้ว
คือชาวพุทธของเราอะค่ะก็คืออยากจะทำบุญตักบาตร แต่ว่าพระบิณฑบาตไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่ามีเหตุการณ์
ครับ ครับ
แต่เราก็สามารถที่จะเข้ามาทำบุญตักบาตรที่วัดได้ตามปกติอะค่ะก็คือแต่ละศาสนาก็คือปฏิบัติตามหลักศาสนาของแต่ละศาสนาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีหมดอะค่ะ
หากพิจารณาอย่างมีเหตุผลและทำใจให้เป็นกลางแล้ว คงต้องยอมรับว่าความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ก็ไม่ได้เอื้อให้เกิดการหลอมรวมทางวัฒนธรรมมากนัก แต่อย่างไรก็ตามภายใต้สังคมที่มีความแตกต่างของเชื้อชาติศาสนาก็ยังมีพื้นที่ให้มิตรภาพเกิดขึ้นได้เสมอ กะตุกเป็นหนึ่งในไทยมุสลิมหลายๆคนที่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับเพื่อนไทยพุทธมานานโดยไม่เคยคิดเรื่องของความแตกต่างแต่ให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกันของผู้คนเสียมากกว่า
คำว่าอิสลามคือคำว่าสันติ เพราะฉะนั้นเราจะรังเกียจมันไม่ใช่ไง
อืม
และศาสนาพุทธอีกก็แปลว่าคือการให้ เพราะว่ามันก็โคกันได้นะ
อา
<laughs> สันติกับการให้นะ
มันก็มีความหมายเชิงบวกทั้งสองอันใช่ไหมครับ
ใช่ เวลามีกิจกรรมไทยพุทธ อย่างเช่นอะไรอะรำอะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วยรำให้เขานะ รำโนรา
อืม ครับ
รำกลองยาว
ครับ
แล้วก็ถ้าว่านั้นกิจกรรมของทางอิสลามเหมือนเวลาใครมาที่วังยะหริ่งอ่ะ
ครับ
ก็ต้องรำตาลิกิปัตก็ชวนพวกไทยพุทธอีกนี่แหละไปช่วยรำตาลิกิปัตให้
ก็ทำกิจกรรมร่วมกันมา
ใช่ เวลาเขาขาดคนรำกลองยาวรำอะไรแล้วก็ติดต่อ
ครับ
คุณผู้ชมครับเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าทุกวันนี้ยังมีข่าวอาชญากรรมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปรากฏอยู่บ้างแต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมดของที่นี่เพราะพื้นที่ของจังหวัดชายแดนใต้ยังมีอีกหลายแง่มุมให้รู้จัก ยังมีคนไทยมุสลิมคนไทยพุทธคนไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ร่วมกันได้ภายใต้วิถีปฏิบัติที่แตกต่างกันไป และที่สำคัญที่นี่ยังเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าค้นหาและเรียนรู้ได้แบบไม่รู้จบครับ
เรื่องราวที่นำเสนอไปในวันนี้นะครับก็ขอให้เป็นข้อมูลเพื่อให้คุณทำความรู้จักแล้วก็เปิดใจเรียนรู้กับจังหวัดชายแดนใต้มากขึ้นนะครับ โดยผ่านปลายทางที่ชื่อว่าอำเภอยะหริ่งอำเภอหนึ่งในจังหวัดปัตตานีซึ่งมีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยๆน่าประทับใจมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจและที่สำคัญครับมีสังคมที่ผู้คนที่มีความแตกต่างกำลังเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ขอย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณไม่จำเป็นต้องตามมาเที่ยวเหมือนเราก็ได้แต่เราอยากให้คุณเปิดใจเรียนรู้ทำความรู้จักกับพื้นที่ของจังหวัดชายแดนใต้ให้มากขึ้นนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ